สบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เมื่อสุขุสุคนเนาะมื้อนี้สามีก็สิมาฮ้องเพลงสู่ฟังเนาะทุกคนเนาะพอดีว่าบ่ได้ลงคลิปหลายมื้อเนาะทุกคนเนาะช่วงนี้ก็คือแบบว่าการแห้งพี่น้องเอ้ยเวหลายเนาะมื้อนี้ก็สิมาฮ้องเพลงเช้าสองแลงสามสู่พี่น้องฟังเนาะทุกคนเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยทุกคนเนาะเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยเนาะโอ้ยเนาะสมมุติว่าคันเจ้าเป็นสามีน้อง ขอเช้าสองแลงสามได้อยู่บ่พอเนื้ออุ่น และให้หอมแก้มละมุน ก่อนสิออกจากบ้านไปหาสู่แม่นต่องาน ยามมื้อแลง บัดกลับมาฮอดบ้านน้อฮอดบ้าน หอมสามเทื่อเด้อตาหวาน เช้ากะสองแลงกะสาม เจ้าฮับไหวอยู่บ่อ้าย โอ้ยเดซายเดซายแต่งงานแล้วเช้าสองแลงสามสิพอได้อยู่บ่แต่งงานแล้วเช้าสองแลงสามสิพอได้อยู่บ่ชายใดน้อฮับปากบ่ได้มาขอน้องแต่งงานบ่ต้องย้านเรื่องอื่นเด้อชายบ่ต้องย้านเรื่องอื่นเด้อชายขอเช้าสองแลงสามขอให้ชายหอมแก้มแนมเห็นเจ้าผู้ชายงามบ้านเพิ่นแนมเห็นเจ้าผู้ชายงามบ้านเพิ่นบังเอิญได้พ้อสายตาจ้องประสานเจ้าอยู่บ้านเขตถิ่นแดนใดเจ้าอยู่บ้านเขตถิ่นแดนใดสั่งมาเป็นตาแพงอยากเฮ็ดแนวเดอายใจนางฮ้องอยากเป็นแฟนกอดกายใจนางฮ้องอยากเป็นแฟนกอดกายคันบุญหลายได้เป็นคู่เจ้าให้หอมแก้มสู่คืนตื่นมื้อเช้าให้อ้ายลุกมาหอมมาแต่งานยามใดเฝ้าหอมเด้อเจ้าได้ยินหลายคนเว้าว่าได้ยินหลายคนเว้าว่าเบิ่งออกอยู่นะว่าแก้มน้องมันดีแก้มน้องเขาเอิ้นแก้มปีลีแก้มน้องเขาเอิ้นแก้มปีลีแก้มแบบนี้แก้มหมานเงินหมานคำแก้มแบบนี้แก้มหมานเงินหมานคำได้เมียงามต้องหาเงินเก่งได้เมียงามต้องหาเงินเก่งยามแก้มมีแบ่งให้หอมเอาหอมเอางานหนักให้อ้ายสู้บ่เศร้างานหนักให้อ้ายสู้บ่เศร้าคิดเห็นทางเฮาให้อ้ายสู้บ่ถอยน้องคอยใส่มาหอมแก้มน้องคอยใส่มาหอมแก้มให้อ้ายแนมแล้วบรรยายแก้มขัวบ่ให้ผัวนอกใจแก้มขัวบ่ให้ผัวนอกใจส่วนแก้มเบื้องซ้ายให้ผัวไปหาเงินเขาจึงเอิ้นแก้มหมานเงินคือว่าเขาจึงเอิ้นแก้มหมานเงินคือว่าจึงลักรอถ้าอ้ายมาขอน้องแต่งงานแต่งงานแล้วห้ามได้บ่ตาหวานแต่งงานแล้วห้ามได้บ่ตาหวานขอสะสองแลงสามจะฮับไว้บ่น้ออ้ายเจ้าฮับไว้ อยู่บ่อาย ได้ยินหลายคนเว้าว่า ได้ยินหลายคนเว้าว่า เบิ่งออกอยู่นะว่าแก้มน้องมันดี แก้มน้องเขาเอิ้นแก้มปีลี แก้มน้องเขาเอิ้นแก้มปีลี แก้มแบบนี้แก้มหมานเงินหมานคำ แก้มแบบนี้แก้มหมานเงินหมานคำ ได้เมียงามต้องหาเงินเก่ง ได้เมียงามต้องหาเงินเก่ง ยามแก้มแม่เบ้งให้หอมเอาหอมเอา งานหนักให้อ้ายสู้บ่เศร้า งานหนักให้อ้ายสู้บ่เศร้า คิดเห็นทางเฮาให้อ้ายสู้บ่ถอย น้องคอยใส่มาหอมแก้ม น้องคอยใส่มาหอมแก้ม ให้อ้ายแนมแล้วบรรยาย แก้มขัวบ่ให้ผัวนอกใจ แก้มขัวบ่ให้ผัวนอกใจ ส่วนแก้มเบื้องซ้ายให้ผัวไปหาเงิน เขาจึงเอิ้นแก้มหมานเงินคือว่า เขาจึงเอิ้นแก้มหมานเงินคือว่า จึงอยากรอถ้าอ้ายมาขอน้องแต่งงาน แต่งงานแล้วห้ามได้บ่ตาหวาน แต่งงานแล้วห้ามได้บ่ตาหวาน ขอเช้าสองแลงสามจะฮับไหวบ่น้ออ้าย เจ้าฮับไหวอยู่บ่อาย โอเคนะทุกคนสำหรับเพลงเช้าสองแลงสามก็จบไปเท่านี้เนาะทุกคนเนาะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อ บ๊ายบาย ปากกะซีดแห้งเนาะพี่น้อง อากาศหนาวเนาะ สีติกก็บ่ได้ทา แบบธรรมชาติเลยเนาะ หน้าก็บ่ได้ทา อาบน้ำหักแล้วพี่น้องเอ้ย อยู่บ้านอากาศหนาวเนาะพี่น้องเนาะ แถวบ้านพี่น้องอากาศหนาวบ่ทุกคน อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยทุกคนเด้อ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป บ๊ายบาย